สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้เจอกันนะคะ กับ
จ้า
พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะตอนนี้เนาะมากับกระบะเชิงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะ ตัวแรกเป็น Toyota Hilux Vigo แชมป์นะคะ ตัวนี้ปี
จ้ะ
สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดห้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
อ่ะสาม
ค่างวดก็ตกประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ
จ้ะ
ตัว
จ้ะ
Vigo นะคะ คันนี้
ค่ะ
Vigo จะเป็น อ่า กระบะหัวเดี่ยว Vigo หลังคาจะเป็นหลังคาสแตนเลสนะคะ
อ่าฮะ
คันนี้ค่ะ
ค่ะหลังคาบอกได้เลยว่าใหม่มากนะยังไม่เคยบรรจุยังไม่เคยใส่อะไรเลยนะ
คันนี้ ค่ะ
หลังคาใหม่มาก สแตนเลสยังใหม่เงาวับอยู่เลยดูได้จากแสงสะท้อนของตะวันของพระอาทิตย์นะคะ
ใช่
ตรงนี้นะ มีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ไฟอันนี้จะเป็นไฟเดิมๆนะคะ ยังไม่มีเก็บอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ก่อนออกเดี๋ยวเรามีเก็บงาน
อือฮึ
ทำคลีนทุกอย่างให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คันนี้ล้อทุกอย่างเนี่ยยางสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะ ลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนมานะคะสำหรับยางตัวนี้ดอกเต็มเลยค่ะ ดอกเยอะน่าดูเลยสำหรับยางคันนี้ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมานะ
อ่า นะคะ รอบค่ะ อะไรนะคะ คันนี้จัดได้เต็มเลยผ่อนต่อเดือน หกพัน กว่าบาท จัดได้เต็มค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ขอให้เป็นลูกค้าเครดิตดีนะคะสำหรับ วี เอ็น Turbo ตัวนี้ อันนี้กระจกมองข้างนะคะ อ่ากระจกมองข้างมาจากโรงงานเลยสำหรับคันนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ย้ำคันนี้มาจากโรงงานเลยไม่มีการแต่งเสริมเติมแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น หลังคานี่ยังไม่ยังไม่เคยใช้เลย
ค่ะ ใช่หลังคาใหม่มากๆเลยนะคะตัวนี้อ่ะ
อ่ะ
นี่แน่นปึ๊กเลยนะเพราะว่ายัง
อ่า
<laughs> ไม่ผ่านการใช้งานนะก็จะฝ
อ่ะอันืนี้หลังคาราคาเท่าไหร่นะคันนี้
ดๆเนินๆนิดนึง ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้พร้อมหลังคาใหม่เลย
เราให้ไปด้วยใช่ไหมอ่า
ให้ไปเลยหลังคานี้เกือบ สามหมื่น นะคะ
ค่ะไม่มีการมาบวกเพิ่มนะ
นะ แถมให้ไปเลยนะราคาสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาทนี่คือได้หลังคาไปด้วยเลยนะ
ค่ะ
แถมไปเลยหลังคาใหม่นะยังไม่ผ่านการใช้งานดูได้จากไม้อัดตรงนี้นะใหม่มากๆเลยนะใหม่ใหม่จริงนะแล้วก็ใช้เหล็กใช้สแตนเลสอย่างดีเลยนะอย่างดีเลยนะเหล็กเนี่ยหนานะคะหนาแล้วก็ถี่ด้วยนะรอยน็อตรอยอะไรยังไม่มีผ่านการ
ไม่เคยใช้
กดเอ้ยยังใช่ใช่
ค่ะ
มันใหม่จริงอันนี้
บอกแล้วตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะคะ ทุกอย่างแน่นมากบอกแล้วว่าเราแถมไป
ใช่
เวลามาที่ร้านเราเราก็จะให้ราคานี้เหมือนกัน
อ๋อฮะถูกต้องค่ะไฟเบรกไฟอะไรชัดเจนหมดเลยนะเดี๋ยวเข้าข้างหน้านะคะเอ้ยเดี๋ยวไปข้างหน้านะคะตรงนี้นะคะ
อืม
เป็นตัว วี เอ็น Turbo เป็นตัวท็อปของรุ่นนี้นะ เป็นกระจก เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวขอปรับก่อนนะนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านี่ค่ะ ปรับไฟฟ้า central lock เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ มีแอร์แบ็กนะ แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะกระบะน้อยนะพี่จักร
ไม่ใช้ไม่ใช้ลูกค้าไม่ใช้ไม่ต้องบอก
อ่ามันมีมันประกอบมา มันต้องประดับไว้นะคะ
<laughs>
ตัวนี้และที่สำคัญไมล์แสนหน่อยๆนะคะ
เปิดแอร์อ่ะเปิดแอร์ดูซิ
ไมล์แสนหน่อยๆค่ะ ตรงนี้นะแอร์เย็นเลยนะคะ ตรงนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เกียร์ manual ห้าเกียร์นะคะ ตัวนี้
อันนี้คอนโซลหน้าเป็นตัวใหม่แล้วพี่เดือน
คอนโซลนะคะ
เพราะบางอันเนี่ยจะเป็นรอยพลาสติกนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกหนาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นทรงใหม่
อือฮึ จ้ะ
เพราะว่าฉะนั้นตัวนี้มันเป็นตัวใหม่แล้วอ่า
อือฮึใช่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแผ่นเป็นซีดีหนึ่งแผ่นนะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวนะคะ
ค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามเราตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์ตอนนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่นะคะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ